เช็คดวงสำหรับชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ มาชาวราศีพฤษภนะคะ เกณฑ์ของดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับใครจะทำอะไรช่วงนี้จะมีเกณฑ์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องถือว่าช่วงนี้ให้คุณระมัดระวังนะคะ ทั้งในเรื่องของการจะทำอะไรก็ตามนะคะ เอาในเรื่องของเรื่องงานก่อนแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ประกอบกิจการงานแล้วอยากที่จะแบบลงทุน ขยับขยายกิจการงานเพิ่มเติม หรือใครที่อยากจะ ปรับเปลี่ยนงานนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขอให้รอไปก่อนนะคะ เพราะยังจะไม่ใช่ หน้าดวงของคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะสำหรับใครนะคะในเรื่องของความรักนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแพรวๆมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะมันจะอาจจะนำภัยมาซึ่งตัวของคุณเองได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถทำได้นะคะ แต่จะไม่แนะนำในการลงทุนหรือเสี่ยงโชคก้อนใหญ่นะคะ ใครมาชี้ชวนนะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้มีการลงทุนค่ะ เพราะว่ามันอาจจะติดเป็นในเรื่องของนอกจากจะผูกมัดนะคะ ผูกมัดให้กับคุณในอนาคตแล้วเนี่ย คุณยังมีโอกาสที่จะล้มเหลว หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนในเรื่องนั้นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนโชคลาภด้วยนะคะสำหรับใครที่ วางแผนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของความรักเนาะเอาเป็นว่าความรักแล้วกันเนาะวางแผนในเรื่องของการ แต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องมีการทบทวนแผนนิดนึงว่าเลิกเหมาะหรือยังรายละเอียดของการจัดงานเนี่ยดีแล้วหรือยังนะคะ อาจจะต้องดูในส่วนนี้ให้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ายังมีคนคุยอยู่คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบชอบการผูกมัดแล้วก็ขี้หึงมากๆเลยนะคะ อาจจะต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้มันเป็นเกณฑ์ที่คุณจะทำอะไรเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องแบบ ศึกษาหาความรู้ให้ดีในเรื่องสิ่งที่คุณจะลงทุนตั้งใจทำนะคะ สำหรับโชคลาภก็อย่างที่แจ้งเลยค่ะ ก็จะมีบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่อยากดูแบบเจาะลึกพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปที่แอปบ้านเขียวได้เหมือนเดิมเลยนะคะ สามารถดูเบอร์วิเคราะห์เบอร์ได้ฟรีนะคะ แล้วก็ใครอยากปรับเปลี่ยนเบอร์มงคลก็เริ่มต้นที่หลักร้อยเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากดูแบบเจาะลึก พื้นดวงชะตาชีวิตส่วนตัวนะคะ ก็เริ่มต้นที่ 49 บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะไพ่สอจิตสื่อจิตเจาะลึกชะตาชีวิตเพราะใครไม่พยากรณ์แต่พรหมไตรรัตน์พยากรณ์ค่ะแมนเวอร์